สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับอันปฏิพัทธ์ออโต้นะครับสำหรับวันนี้อันก็มีรถเข้าใหม่นะครับมารีวิวให้คุณลูกค้าดูกันอีกหนึ่งรุ่นนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่โหค่อนข้างจะหายากเลยนะครับสำหรับก่อนอื่นนะฮะใครเข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์กด subscribe นะฮะช่อง YouTube ของปฏิพัทธ์ออโต้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่เจ้า ISUZU D-MAX นะครับ V-CROSS นะฮะเครื่อง สามพัน นะครับเป็นตัว Z Prestige นะครับก็คือเป็นตัวท็อปสุดขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับสำหรับคันนี้เป็นรถปีสองพันสิบสาม ครับผมนะนะครับเริ่มเข้าใหม่สวยมากนะครับช่วงนี้เนี่ยตัวกระแสสี่ประตูขับสี่ขับสองเนี่ยค่อนข้างจะมาแรงนะครับเพราะว่าใช้งานในครอบครัวหรือว่าใช้งานในตัวเมืองอะไรอย่างเงี้ยเยอะนะครับมันใช้ได้ทั้ง on-road นะครับแล้วก็ออฟโรดตรงนี้เนี่ยถือว่าตอบโจทย์นะฮะทุกการใช้งานเลยนะครับลองมาดูในส่วนของตัวคันนี้กันบ้างนะครับผมเชื่อว่าเป็นหนึ่งตัวเลือกที่คุณลูกค้าหลายๆท่านเนี่ยน่าถูกใจนะครับ V-Cross นะฮะเครื่อง สามพัน นะครับสำหรับคันนี้เนี่ยตัวรถเป็นสี บรอนซ์เงินนะครับหรือว่าสีเทาเดิมโรงงานนะฮะสวยมากนะครับอันนี้คือรถสภาพแบบกิ๊บๆเลยนะครับพวกรถพวกนี้เนี่ยคุณลูกค้าส่วนใหญ่อาจจะคิดว่าเฮ้ยการใช้งานแม่งเยอะนะครับตัวรถแม่งลุยมาวิ่งขี้โคลนมานะครับอะไรแบบนี้อะไรมากมายนะฮะอยู่ที่คุณลูกค้าจะคิดด้วยแต่คันนี้เรารับประกันให้เลยนะครับรถสวยการใช้งานน้อยนะฮะบอดี้เดิมโรงงานนะครับไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเครดิตดีฟรีดาวน์ไม่มีเครดิตก็ฟรีดาวน์ด้วยเช่นกันนะครับพวกรถตัวสูงแบบนี้นะฮะจัดได้เยอะนะครับจัดได้เกินด้วย ในส่วนตัวด้านหน้าเนี่ยนะครับก็จะมีกระจังหน้าเป็นโครเมียมนะฮะโลโก้ Isuzu เป็นแบบโครเมียมนะครับแล้วก็ตัวคิ้วฝากระโปรงเป็นแบบโครเมียมนะครับตัวท็อปมีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมานะครับไฟหน้านะฮะเป็นโปรเจคเตอร์แล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับตัวโฉมนี้เนี่ยมันเป็นโฉมที่เปลี่ยนเป็น minor change นะครับก็คือจะเป็นตัวหน้า Super Daylight แล้วนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยก็ยังไม่มี Super Daylight นะครับมันก็จะเป็นไฟตัดหมอกคู่หน้าอยู่นะครับอันนี้ก็จุดสังเกตง่ายๆนะครับ ง่ายๆเลยนะฮะเครื่อง สามพัน ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับผมเชื่อว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่คุณลูกค้าหลายๆท่านนะฮะที่อยากจะเปลี่ยนใจมาเป็นตัวเปลี่ยนมาเล่นขับเป็นขับสี่กันดูบ้างนะครับเครื่อง สามพัน นี่นะครับเป็นหนึ่งตัวเลือกที่ดีมากนะครับต่อมาเรามาดูในส่วนของตัวเครื่องกันต่อนะครับ สามพัน ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ในส่วนของตัวคันนี้เนี่ยเป็นเกียร์ออโต้นะครับคุณลูกค้าคือเป็นตัวท็อปและนะครับขับสี่ท็อปท็อปสุดของขับสี่นะครับผมพูดอย่างนี้ดีกว่านะครับส่วนของตัวเครื่องสวยนะฮะเป็น วี จี เอส Turbo นะครับห้องเครื่องไม่มีคราบมันเครื่องไหลเยิ้มนะครับคานหน้าแก้มข้างเม็ดอาร์คนะฮะตะเข็บต่างๆเดิมจากโรงงานหมดทุกจุดนะครับตัวหัวนงหัวน็อตแผ่นกันความร้อนใต้ฝาโปรงตัวแผ่นเพจนะครับหรือว่าตัวสติ๊กกงสติ๊กเกอร์อะไรต่างๆตามฝาโปรงอะไรเงี้ยอยู่ครบหมดนะฮะตัวเครื่องสวยนะครับเดิมๆเลย คันนี้เราเพิ่งเห็นพร้อมๆกันนี่แหละนะครับเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยผมมาไม่ทันนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับทำความสะอาดเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับคลีนทั้งภายในภายนอกนะครับแต่เดี๋ยวก่อนออกจากร้านเนี่ยเรามีบริการขัดสีเคลือบผิวนะครับให้คุณลูกค้าอีกรอบนึงนะฮะให้ตัวรถแบบสวยกิ๊บเลยนะครับอันนี้ก็คือในส่วนของตัวด้านหน้านะครับมาทดลองขับได้นะครับมาดูตัวที่ร้านได้นะครับจะลองเป็นขับสี่หรือว่าจะลองเป็นตัวเกียร์ slow นะครับอันนี้คุณลูกค้าก็มาทดลองใช้งานได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนด้านข้างกันต่อเรามาดูในส่วนด้านข้างกันต่อเลยนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยเป็นรถตัวสูงนะครับก็จะมีโป่งซุ้มล้อตรงนี้ก็มีมาให้จากโรงงานแล้วนะครับตัวโป่ง Isuzu เนี่ยจะสวยนะครับอันนี้เนี่ยผมชอบเลยถ้าเกิดเป็นส่วนตัวนะครับผมชอบตัว Isuzu เพราะว่าเราไม่จำเป็นนะฮะต้องไปใส่เป็นพวกคิ้วซุ้มล้ออะไรแบบนั้นนะครับถ้าเกิดเราไม่ได้เน้นไปในการแต่งแบบสไตล์แบบออฟโรดจ๋าเลยอะไรแบบนั้นนะครับขี่แบบนี้เนี่ยผมว่าโอ้โหมันก็สวยมันก็เท่ของมันอยู่แล้วนะครับ ส่วนตัวล้อนะฮะเป็นล้อแม็กอลลอยเดิมๆโรงงานนะครับแล้วก็ส่วนตัวยางนี่เป็น Maxxis เจ็ดร้อยนะครับอันนี้เป็นยางปี สองพันยี่สิบ นะฮะก็ไว้สำหรับลูกค้าที่ต้องการสายลุยขึ้นดงขึ้นดอยนะครับหรือว่าลุยทางลุยโคลนอะไรอย่างนี้สักนิดนึงนะครับก็เป็นพวกยางออฟโรดอะไรแบบนี้ไปเลยตรงนี้เราก็เบิกให้ใหม่นะครับอันนี้เราเบิกให้ใหม่เลย แล้วก็ส่วนตัวกระจกมองข้างนะครับมาพร้อมไฟเลี้ยวในตัวนะครับโลโก้ V-Cross นะฮะบันไดข้างนะครับแล้วก็ตัวราวหลังคานะครับส่วนตัวมือเปิดเนี่ยเป็นแบบโครเมียมทั้งสี่บานนะครับเดี๋ยวในส่วนตัวภายในอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราค่อยไปดูอีกทีหนึ่งนะครับอย่างที่ผมบอกในช่วงเริ่มต้นว่าทำไมพวกรถสี่ประตูพวกนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวขับสองนะครับแต่ผมว่าตอนนี้ในกระแสที่ตัวขับสี่ค่อนข้างที่มาเยอะนะครับเพราะว่ามันใช้เป็นรถครอบครัวก็ได้นะครับใช้งานในเชิงพาณิชย์อะไรอย่างนี้ใช้งานได้หมดนะฮะและพวกนี้เนี่ยมันบรรทุกได้ด้วยนะครับแต่เราไม่ได้ไปบรรทุกแบบเหมือนพวกตอนเดียวเพลาเดิมเพลาลอยอะไรแบบนั้นนะฮะบรรทุกเหมือนเช่นแบบขนของนะครับย้ายคงย้ายของซื้อคงซื้อของอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับนั่นคือแอปพลิเคชันนะฮะในเรื่องของการใช้งานเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชัน Navigator นะครับหรือว่าในเรื่องของความสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรต่างๆแบบนี้ถือว่าเท่าเทียมกับตัว เอส ยู วี เลยนะครับเพราะว่าภายในเนี่ยถ้าเกิดเราดูตัวทรงรถภายในสักนิดนึง มิว เอ็กซ์ เลยครับนะใกล้เคียงเลยนะครับ แล้วก็ส่วนตัวล้อหลังนะฮะเช่นเดียวกันนะครับก็จะเป็นตัวล้ออลลอยเดิมๆโรงงานแล้วก็ยาง Maxxis นะครับตรงนี้เราเบิกให้ใหม่แล้วนะครับส่วนตัวยางนี้เนี่ยคุณลูกค้าไม่ต้องไปเปลี่ยนแล้วนะครับในส่วนของตัวรถเนี่ยอันนี้คือเราขายสภาพแบบนี้เลยนะครับเป็นแบบนี้ให้แล้วนะฮะไม่ต้องทำอะไรเพิ่มนะครับตัวรถสวยพร้อมใช้งานปี สองพันสิบสาม นะครับอันนี้ไม่ร่องปี สองพันสิบสาม นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวด้านหลังนี่ก็จะมีโป่งซุ้มล้อมาให้นะครับ อย่างที่ผมบอกว่าถ้าเกิดเราไม่เน้นในส่วนของตัวแบบแต่งแบบเป็นออฟโรดไปเลยนะฮะขี่แบบเดิมๆแบบนี้ผมว่าสวยมากนะครับ V-Cross นี่ถือว่าเป็นรุ่นหนึ่งที่นิยมใช้กันเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกค้าหลายๆท่านที่ทักเข้ามาสอบถามเฮ้ย สามพัน ขับสี่เข้ามาหรือยังครับ สามพัน ขับสี่มีไหมครับตอนนี้มีรถเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะใครสนใจรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนด้านท้ายกันต่อนะครับ ในส่วนตัว Z Prestige นะครับฝาท้ายเนี่ยแน่นอนนะฮะตัวตรงมือเปิดนะครับมีกล้องมองหลังมาให้นะครับโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะฮะแล้วก็ส่วนตัวโคมไฟท้ายนะครับไฟเบรกเนี่ยจะเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับไฟเบรกตรงที่สามเนี่ยจะอยู่ที่ตัวเสมอเก๋งนะครับแล้วก็เสาอากาศเนี่ยเป็นแบบครีบฉลามนะครับมีกันชนท้ายมาให้ช่วงลงช่วงล่างอะไรนี้ก็เป็นเดิมๆโรงงานนะครับแม็ก liner ใหม่ๆสวยๆแต่เดี๋ยวก็ออกจากร้านเนี่ยเดี๋ยวเราลงน้ำยาดำให้นะครับตัวแม็ก liner มันจะได้ดูดำแบบดำสวยๆดำเนียนๆหน่อยนะครับส่วนตัวรถนะฮะไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านข้างด้านท้ายนะครับ body เดิมโรงงานรถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะครับรับประกันได้เลยว่าคันนี้เนี่ยเป็นคันหนึ่งที่คุณลูกค้าไม่ควรพลาดเด็ดขาดใครที่กำลังมองตัวเครื่อง สามพัน ขับ สี่ อยู่นะครับขอแนะนำเป็นคันนี้เลยนะฮะเราจะมีรถเข้ามาหลายแบบนะครับถ้าเกิดเป็นเครื่อง สามพัน ขับ สี่ แบบนี้ก็จะมีทั้งตอนเดียวแล้วก็จะมีตัวที่เป็น V-Cross แบบนี้นะครับวันนี้ถ้าเกิดคุณลูกค้าสนใจมาทดลองขับได้มาดูโต๊ะที่ร้านได้นะครับรับรองว่ามาไวไปไวแน่นอนครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนภายในกันต่อดีกว่าครับเราเข้ามาดูในส่วนของภายในกันต่อเลยนะครับในส่วนของตัวภายในนี่นะฮะก็จะมีแอร์แบ็กคู่หน้ามาให้นะครับอย่างที่ผมบอกว่ามันเป็นตัวรถตัวสูงที่ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับออปชั่นภายในเนี่ยจะใกล้เคียงกับตัวพวก เอส ยู วี อะไรแบบนี้ค่อนข้างดีเยอะมากนะครับเราเปรียบซะว่าถ้าเกิดคันนี้เป็นตัวท็อปนะฮะภายในนี่ก็เหมือนกับตัว มิว เอ็กซ์ อะไรแบบนี้เลยนะครับส่วนของตัวคอนโซลกลางนะฮะก็จะมีเป็นจอ ดี วี ดี แบบทัชสกรีนมาให้นะครับ Navigator มีให้พร้อมนะฮะตรงนี้เนี่ยเราสังเกตง่ายๆเลยนะครับถ้าเกิดตัวรถเนี่ยมันอาจจะดูมีปัญหาอะไรสักนิดนึงนะฮะตัว ที่เป็นตัวทัชสกรีนตรงนี้เนี่ยมันจะเริ่มช้าลงนะครับแต่นี้เนี่ยไวแบบปกติเลยนะครับเหมือนกับเราได้ออกป้ายแดงเลยนะครับแล้วก็ส่วนของตัว Navigator มีให้นะฮะเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับแล้วก็ที่เสียบ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี นี่จะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับแล้วก็ตัว map card อะไรแบบนี้มีให้ครบหมดนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นออปชันพื้นฐานหรือว่าเป็นออปชันที่ต้องมีในรถราคาที่ล้านกว่านะครับตรงนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับแอร์นะครับเป็นแบบปรับออโต้นะครับพวงมาลัย multifunction นะฮะก็ฝั่งซ้ายนี่จะควบคุมเกี่ยวกับตัวเครื่องเล่นอย่างเดียวนะครับไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับกระจกเป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับจะออโต้แค่ฝั่งคนขับอย่างเดียว central lock มีให้กุญแจรีโมทนะครับแล้วก็ส่วนของตัวเลขไมล์คันนี้นะครับรถปี สองพันสิบสาม ไมล์อยู่ที่ แปดหมื่นหนึ่งพันหกร้อยยี่สิบหก กิโลนะครับก็ค่อนข้างที่ใช้งานน้อยเลยนะครับส่วนตัวเกียร์นะฮะเป็นแบบเกียร์ออโต้นะครับเป็นเกียร์ออโต้ตรงนี้เนี่ยก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับมันเป็นท็อปสุดของขับสี่นะครับเป็นท็อปสุดของขับสี่นะครับแล้วก็ตัวปรับโหมดนะฮะขับสองนะครับ เอช สี่ สี่ แอล นะครับอันนี้ก็อยู่ที่คุณลูกค้าเรื่องในการใช้งานเลยนะครับแต่ถ้าเกิดใครอยากเป็นเราใช้งานขับสองมาอยู่แล้วอยากจะมาเปลี่ยนเป็นตัวเล่นขับสี่บ้างนะครับแต่ว่ายังไม่มีพื้นฐานในเรื่องของตัวพวกนี้เลยอันนี้เดี๋ยวอันแนะนำเพิ่มเติมให้ได้นะครับหรือว่าในทุกๆคันเนี่ยนะครับถ้าเกิดตัวที่บังแดดเนี่ยเป็นที่ขับสี่อย่างเดียวนะครับเขาก็จะมีวิธีบอกมาให้ว่า สอง เอช ใช้งานแบบไหน สี่ เอช ใช้งานแบบไหนนะครับหรือว่า สี่ แอล ควรใช้งานกับถนนแบบไหนหรือว่างานที่เป็นลักษณะแบบไหนเราเข้าโหมดนี้ควรใช้ยังไงนะครับอ่านี่ตรงนี้เขาจะมีบอกมาให้นะครับหรือว่าส่วนของตัว book service อะไรอย่างนี้ตรงนั้นก็มีบอกให้นะครับหรือว่าหนังสือคู่มือของตัวรถนะครับ แล้วในส่วนของตัวเบาะนะครับเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะฮะสภาพค่อนข้างสวยเลยนะครับคุณลูกค้านี้ในการใช้งานแทบจะไม่มีคนนั่งเลยนะครับคันนี้สวยมากจริงๆนะฮะส่วนเบาะคนขับนะครับจะเป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับเบาะคนขับเป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับภายในก็กว้างขวางนั่งสุขสบายนะครับมีราวที่จับนะฮะตรงข้างหน้าตรงนี้นะครับมันเป็นตัวรถตัวสูงนะครับผมก็ว่าตอนนี้เนี่ย ในกระแสของตัวรถตัวสูงที่เป็นขับสี่เนี่ยค่อนข้างที่จะตอบโจทย์นะครับไม่ว่าจะเป็น ในถนนที่บ้านเรานะครับหรือว่าในถนนแบบในกรุงเทพอะไรแบบนี้ที่มีการซ่อมทางอะไรกันอย่างนี้นะครับหรือว่าทางขรุขระอะไรแบบนี้พวกรถกระบะพวกนี้เนี่ยมันไม่แคร์อยู่แล้วจริงไหมครับตรงนี้เนี่ยถือว่าการใช้งานนะครับไม่ว่าจะ ใช้งานไปเที่ยวในวันหยุดนะครับขับใช้งานในชีวิตประจำวันนะฮะหรือว่าใช้งานอะไรอื่นๆในโหมดอื่นๆนะครับตรงนี้ถือว่าครบถ้วนเลยนะครับและที่สำคัญเนี่ยมันเป็นสี่ประตูด้วยนะครับผมว่าราคาออกห้างป้ายแดงเนี่ยประมาณล้านกว่านะครับแต่คุณลูกค้าไม่ต้องไปเสียตังค์เยอะขนาดนั้นครับคันนี้เครดิตดีฟรีดาวน์ไม่มีเครดิตก็ฟรีดาวน์นะครับราคาสุดคุ้มเลยถูกโคตรๆนะฮะใครสนใจไม่ควรพลาดเด็ดขาดนะครับเราดูตัวรถภายนอกกันไปแล้วนะฮะแล้วก็ภายในเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวอ่านไปสรุปหน้ารถให้ดูอีกทีครับไป โอเคนะครับเราดูตัวรถคันนี้กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคุณลูกค้าท่านใดสนใจดูคลิปนี้แล้วนะครับติดต่อเข้ามาได้นะครับมาทดลองขับได้นะครับมาดูตัวรถที่ร้านได้นะครับสำหรับคันนี้นะฮะราคาอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับอันย้ำอีกรอบนึงครับ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับรถปี สองพันสิบสาม นะฮะ สามจุดศูนย์ Z Prestige นะครับเป็นตัว V-Cross ตัวท็อปสุดนะฮะขับเคลื่อนสี่ล้อด้วยนะครับใครสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้แดนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้นะครับแล้วก็ช่อง YouTube ของเรานะฮะเป็นกำลังใจให้เรากดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วเดี๋ยวจะมีคลิปมารีวิวรถสวยๆแบบนี้ให้คุณลูกค้าดูกันอีกเรื่อยๆนะครับหรือว่าคุณลูกค้าท่านใดอยากดูรถรุ่นไหนเป็นพิเศษก็สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเป็นรถรุ่นไหนนั้นเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ครับสำหรับวันนี้อ่านขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ